นะป๊าดว่ามันเถาเบิดแล้วบ่พูนนะ ป๊าดเห็นแต่หลังน้ำตาลน้ำตาล มันเถาเบิดแล้วบ่ พูนนะเบิ่ง พี่พี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องพูนนะ พูนพูน พูนข้างในพูนนี่ นี่อีกพี่ เกิดเป็นกลุ่มเป็นเงาแล้วพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนนี่ นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้หนูกะ มาป่าเห็ด อีกเช่นเคย นี่จ้า อืม นี่จ้า ว่าสิอยากถอจักหน่อยอืมมีแมงวัน อืมขาอวบครับ จับจับจับเลย อืม อยากถออยู่แต่ไปแกะด่างเหลืองออก อืม ปลาสวิตคือเก่าละจ้าอุ้ย อุ้ยทากกินบ่ล่ะพุ่นน่ะ อืม อืม แข็งอยู่ ดอกนี้สิบ่ค่อยเฒ่านะจ้ะ อืม อืม จากฝนตกเมื่อวาน อืมไป เพ่ เพ่ เห็นบ่เพ่ เพ่ เพ่เพ่มาเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะพูนพูน พูนข้างในพูนนี่ นี่อีกเพ่ เกิดเป็นกลุ่มเป็นเงาแล้วพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนนี่ นี่ หมู่บ้านบ่ได้ย่างมาฟังพี่ตามหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านก็เก็บแต่ปลาหม้อง นี่ย่างลงไปหน่อยนึง เก็บแต่ปลาหม้องนั้น ฝนมันตกเมื่อวานนี่ บ่ได้ย่างขึ้นมาพี่พี่จ้ะ บ่ได้ย่างขึ้นมาหม้องนี้ นี่มาเบิ่งน่ะคือจัง ตรง เขาไปล่ะ แกเบิ่งขาเขาก่อนพี่น้อง อะ น้ำ เฒ่าอยู่เด้ อุ้ยแต่ว่าขานั่นอยู่นี่ อืมนอนกินบ่ ว้ายนอนกินอยู่เด้พี่น้อง ต่อ อืม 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 งานทากคุณนะ อันนี้อยากขาฟอจักหน่อย อยากขาฟอจักหน่อย อืม อืม เดี๋ยวเบิ่งมันพี่น้อง โอ้ยมาจากกันเนาะ ถ้าบ่ดอกบ่บานก็บ่พอนำเขาตาบ่ดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ตาบ่ดี ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่พอนำเขาอืมเนาะเนี่ย ไปพาหมุนนะพี่น้องสิพาหมุน พาหมุนพาหมุน อืม ขอไปขอไปอืมแมง โอ้ยแมงพี่น้องบ่เอาดอก อันนี้เด้ อันนี้ทรงขาก็สิแน่นอยู่ เอา แน่นบ่ ไป เนี่ยเดี๋ยว พี่น้อง บ่ไกลกันดอกนี่ใกล้ๆกันนี่ละ อืม ดอกงามอยู่ ทรงพอแต่อันเทาๆได้จ้ะมื้อวานบ่ได้ย่างมาตรงนี้ก็ใกล้ๆกันนี่ละ มื้อวานเพิ่นก็หาแล้วเพิ่นก็โอ้ยแป๊บเดียว แล้วก็กลับฝนก็ตกมื้อวานบ่ได้ย่างหลาย ฝนก็ตก ตรงนี้บ่มีคนเข้ามาเลยบ่ อืมจ้ะพี่น้อง อืมถมไปอ่านี่ นี่ดอกนึงนี่ดอกน้อยๆอืมนี่ ได้พอดอกน้อยๆน้ำเขาเนี่ย พอแต่ดอกใหญ่ๆ อืม อืมเด้อสิพาเบิ่งห้างนี่พี่น้อง พุ่นน่ะป๊าดว่าแม่นเฒ่าเบิดแล้วบ่พุ่นน่ะ ป๊าดเห็นแต่หลังน้ำตาลน้ำตาล มันเฒ่าเบิดแล้วบ่ พุ่นน่ะเบิ่ง ว่าแม่นเฒ่าเบิดแล้วบ่พุ่นน่ะ อืม ไปซูนเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปซูนมังกรไปซูนมังกร อืมเถาโพดอีหลี เถาแล้วเถาแล้ว เถาเถาคัก อันนี้เลยอยากเถาบ่น อืม อืมเถา โอ้ย ที่ขายังแน่นอยู่เด้ แน่นบ่ให้ฟาว อืมเห็นไหม เดี๋ยวขามันก่อนอืม ขาได้อยู่ ขาได้อยู่เลย อืมก็อยากแน่นอยากฟาวไป อ่าหมุนผ้าหมุนพี่อันนี้ก็แก้แล้วเบิ่งคือสิเขาคือสิแก้แล้วพี่พี่น้อง อืมก็ใกล้ๆพี่ ดอกหนึ่งบ่ อืมนี่พี่น้อง พอดอกบ่เท่าแล้วเนี่ย อืมโอ้ยค่ะ อืม อืมได้พอได้ดอกหน่อยนะพี่น้อง อืมเดี๋ยวเด้อ โอ้ย อืม โอ้เอาแต่ดอกเทาๆก็บ่อยากได้เขาจ้ะพี่น้อง สิเอาดอกตูมๆก่อน นะอีกดอกหนึ่งพี่ จับเบิ่งก่อน อืม แข็งอยู่เด้ เอาเอาเอา อืม เฮ้ยแข็งอยู่จ้ะ อืม อืม หลังควนๆดีค่ะ พี่พี่นะ โอ้ยข้างในอีกคนนะพุ่น อืม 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 อืมนี่อีกนะ เอาล่ะ ใกล้ๆกันเนี่ยโอ้ย เล็กน้อยพร้อมบ่ แม่นบ่นี่แม่นเห็ดผึ้งบ่นี่ <laughs> โอ้ย อืมไม่ได้บาน อืม ว้ายค่ะพี่ เอ้ยยังทากินก่อน ทานหยาดกินก่อนแล้ว อืม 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 เนาะ เนี่ย เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง อีกดอกนี่ เอาไปละ อืมอันนั้นนี่เท่าดอก งามอยู่จ้ะดอก อืม อันมองข้างหัวข้างนั้นบ่มีคนมาขอ โอ้ยก็มองไปเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ เด็ดทวนมาหนึ่ง โอ้ยต้นไม้กระบังพี่ นี่ เขาลบเขาแอบเขาซ่อน พันใบไม้อ่ะ อืม ดอกสวยอยู่แล้วจ้ะนี่ อืม นี่ อันนี้ฝรั่งบ่เข้ามาค่ะหมู่เพิ่นบ่เข้ามาบ่ นี่ให้พ่ออ่อนบ่เฒ่าแน่เนาะพ่อเดินเฒ่าๆแล้วโอ้ยขานี่พี่น้อง พวนน่ะ พวนเบิ่งขาเพิ่น พวนน่ะ อืม โอ้ย หลุดมือแขนดีค่ะพี่น้องแขนดีค่ะ อืม นี่นะ น้ำมัน เนี่ย อ่ะ มันท่วงแข็งดีค่ะอยู่ข้างในคือเป็น นี่พี่น้อง นี่นี่ไม่พี่อีกดอกนึงนี่ อืม อืมเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ อืม ดอกนี้สมบูรณ์อยู่ อืมพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง พ่อน่ะอยู่เงาต้นไม้พุ่นน่ะ พี่ อืม อืม อ้าว จังนอนบ่หยุดอ้าวหยุดแล้ว เนี่ยพี่น้อง โอ้ยฟ้าบ่ละพี่น้อง ฟ้าเบิดฟ้าเบิดฝนตกหลายบ่ โอ้ละเก้ยเบิ่งพี่น้องย่างมาแล้วได้รอบหนึ่งมื้อนี้ จังได๋จังได๋บ่พอเขาจังได๋บ่พอสุดหล่อ อืม จังได๋บ่พอสุดหล่อ <laughs> ย่างข้ามไปเลยจ้ะย่างงูกลับมาได้นี่โอ้ย อืม บ่ได้เก็บออกจากไกลจากทาง <laughs> เอ้ยนี่จ้ะใกล้กันนี่ละอ่ะ สีเขาคือใบไม้โพดพุ่นนะ จังไดแนมเห็นจะเบิ่งดอกไงนึงบ่เลอบ่ลาพุ่นนะ แนมบ่เห็นเสย คือใบไม้ นิดหลาย ย่างไปงงกลับมาแล้วจังพอ บ่ได้ไกลออกจากทางจักหน่อย ปิดปิดปีหน้าเขาเปิดเกิดไหมจ้ะ นี่กันโอ้ยนี่พ่อแม่พี่น้อง มาหันกลับมาตรงนี้เด้ กระสีเอียงไว้นั่นก่อนนี่ โอ้ยพี่อีกดอกหนึงพี่น้อง มองเก้าเลยนี่ โอ้ยเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเลยตัวนี้จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้บ่แม่นฟ้าวแล้วบ่ฟ้าวแล้วโอ้ย ฟ้าวแล้วพี่น้องฟ้าวแล้วตรงนี้ ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว พ่ออีแถวนี้ละ วาสนาเพียนดอกจูนพอดอก น้อยนักน้อยนะที่พอดอกจู ยืนหาพิจารณาเห็นดีต้อง ต้องนั่งหาจ้ะ ต้องนั่งเลี้ยว เลี้ยวกลับไปเลี้ยวกลับมา ปิดกันปิด นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ อืม นี่โดนแมงจ้ะ อันนี้ฟ้าววันนี้พี่น้อง อืมบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวได้อยู่ อืมบ่ฟ้าวพะนะ โดนกินจนสิเบิดแล้วพี่น้องโดนกินครั้งหนึ่ง อืม โดนกินครั้งหนึ่ง อืมอืมน้อง อืมจ้ะ <laughs> จะมันหลุดมือดีหลายจ้ะ พูดอีกดอกนึงค่ะ นี่ อืมเฝ้าแล้วอะ อยากเฝ้าอยู่เด้ อืมได้อยู่ นี่จ้ะพี่น้อง อืม โอ้ยมาพี่จักหน่อยนี่ น้องน้อย น้องน้อยน้องบ่มีหมู่บ่ อืม น้องน้อยเฝ้าแล้ว สงสารน้องเอาน้องกลับบ้านนะบ่ <laughs> จ้า เนี่ยถ้าบางพี่น้องโอ้ยแต่เขาก็ดังดีอยู่เลยโอ้ย โอ้ย เท้าอีหลี แต่ว่าขาคือฟ้าคือบ่ฟาวเด้ อืมจ้ะ แกะออกอยู่นี่เลย อืม อืม โปะไว้ก่อนเกิดปีหน้าไหม อืม ขาแบบแน่นดีครับจะฟวดฟวดเลย อืม อืมพี่น้องเอาพอพี่น้องเขานี่ อืม พอพี่น้องเขาพอพี่น้องเขา อืมจ้ะ มันนี่แดดพันได้ออกอยู่เด้ จ้ะ โอเคพี่น้องก็อีกดอกหนึง เกิดปีหน้า เก็บเห็ดปีแรกม่วนหลายจ้ะ เขาติดป่าเห็ดอยู่ <laughs> เขาติดป่าเห็ดก็สิม่วนแน่ มีเห็ดให้เก็บ เขาบ่ถึกป่านี่ก็โอ๊ย โอ้ยพี่น้อง เถาไปเถาไป เถาไป โอ้ย สิอยากเถาคักอยู่เลย อืมแต่ว่าขาแน่นอยู่เดะ อืม อืมได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง อืม ได้ครึ่งหนึ่งแกะไปเลย ถอยไปถอยไป อืม ได้อยู่พี่น้อง อืม ยังทาดกิน <laughs> ยังทาดมาหยาดกินก่อนละ อืม